อ๋อวันนี้อากาศโคตรดีเลยนะครับท่านผู้ชมเย็นสบายนะครับ กลางเมืองอุตรดิตถ์เลยนะ ผมก็ขี่รถเล่นแหละครับว่างไม่รู้จะทำอะไร เออผมเห็น ผมเห็นยายคนหนึ่งเดินอยู่ เดี๋ยวเราไปถามที่ยายไปไหน ผมจะได้ไปส่งได้นะโหไกลนะครับเนี่ย ยายไปไหนครับ ยายไปไหน ไปไหนนะ
รถแบบมาใหม่
ผมไปส่ง โห ซอยประมาใหม่อะนะยายจะเดินไปเนี่ยนะ
ไม่รู้จะทำไงนะ
เออขึ้นมาขึ้นมา
ไปลงตรงร้านเล็กอะ
ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม เลยมันขึ้นยากหน่อย ได้เนาะ โอ้โห ท่านผู้ชมนึกดูว่ายายจะเดินไปซอยประปาซึ่งจากตรงนี้ไปประมาณสองสามโลได้ไหมเนี่ย น่าจะประมาณสามโลได้นะจ๊ะ ซอยประปาเก่านะ ยายก็น่าจะอายุราวคราวเดียวกับแม่ผม ไปไหนมายาย
ไปไปธุระมา
อ๋อ
ไปลงตรงร้านเล็กอะ ร้านเล็กที่ขายน้ำอะไอ้
เออ อ๋อได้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 บังเอิญท่านผู้ชมเดินมาเจอยายนะครับ เออไก่นะแล้วยายก็เดินไม่ค่อยคล่องเลยเนาะ ปวดหัวเข่า อ๋อยายปวดหัวเข่า
ต้องเตรียมออกมาแล้วกันนะ
ต้องทายาหม่อง โอ้นึกดูยายจะเดินไปแดดก็ร้อนนะดูครับ แล้วลูกหลานไปไหนอ่ะ อ่าลูกหลานยายไปไหนหมด อยู่บ้านยังไม่ตื่นเลย <laughs> อาดาอ่ะช่วยได้ช่วยกันไปนะผู้ชมเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าอีกหน่อยเราแก่ตัวไปเราก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับไม่มีใครมาดูแลเราอ่ะ เราก็ต้องดูแลตัวเองแข็งแรงไว้ก่อน อ่ะไปครับ ไม่ไกลสำหรับมอเตอร์ไซค์สำหรับคนหนุ่มอย่างเรามันไม่ไกลครับ แต่สำหรับผู้สูงอายุแล้วมันไกลครับท่านผู้ชมมันไกล ยายชื่ออะไรอ่ะ
คือวัฒนาเบิกสุขอะ
โอ้โหชื่อเล่นน่ะ
วัฒนาเบิกตัวอายุหกสิบสองจ้ะ
เหรอ
จ้ะ
ไม่ใช่ผมหมายยายอ่ะยายชื่ออะไรชื่อเล่นอ่ะ
ชื่อเล่นเหรอ
อ่า
ชื่อเล่นชื่อเจ๊กอะ
เจ๊กอ๋อป้าเจ๊กป้าเจ๊กเออในป้าเจ๊กดีกว่าเนาะ บ้านอยู่ตรงซอย ซอยประปาเก่าเนาะ ให้ผมไปส่งหน้าบ้านเลยไหม
เอาละ
ไม่เอาเนาะไม่เอาไม่สะดวกไม่สะดวก
ว่า
เดี๋ยวเขาจะว่าเอาว่าเอ๊ะทำไมให้คนอื่นมาส่งอ่ะ ก็เป็นความคิดของ คนสูงอายุเนาะว่าเอ้ย ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะไรเงี้ยเนาะจริงๆไม่ใช่นะไม่เดือดร้อนเรายายมาส่ง
เออไม่ต้อง ไปเดิน
ได้ได้เดี๋ยวผมไปส่งแค่หน้าซอยพอเนาะ เดินไปนะครับ แล้วมอเตอร์ไซค์รับจ้างสำลงสำล้อไม่มีอะ
ก็มองดู
ไม่มีสักคันเลยเนาะ เนี่ยท่านผู้ชมทางไปก็ ซอยประปาครับ นึกนึกดูจากตรงนี้ไปตรงโน้นนะโคตรไกลนะ แล้วยายเดินมาโอ้ ไกลมากอ่ะท่านผู้ชมดูดิทาง ที่ยายจะเดินมานะแล้วก็ถนนนี่แบบ ไม่มีต้นไม้ร้อนสุดๆกว่าจะไปถึงก็คงจะแย่แล้วครับ เฮ้ย มันไอ้แบงค์นี่หว่า อ่าถึงแล้วท่านผู้ชมซอยประปานะครับข้างหน้าผมนี่ใช่ไหมใช่ไหมอ่าเดี๋ยวรอรถข้างหลัง รถหลังอันตราย นี่ซอยนี้ครับท่านผู้ชมจากระยะทางตรงนั้นมาถึงตรงนี้ก็โอ้โห สามโลเนาะสองสามโลได้ เอาละเราไปส่งหน้าซอยพอเพราะว่ายายบอกไม่สะดวกไปส่งบ้านนะส่งแค่นี้มันลึกไหมยาย ลึกไหม
ไม่ได้
อ่าเดี๋ยวผมไปส่งหน้าซอยพอ
ไม่ได้
ซอยปากปา
เดิน
ซอยไหนเนี่ย ซอยหน้าหรือซอยหลัง ซอยนี้เหรอ
ไม่
ไม่ใช่นะอีกซอยนู้นนะ เราไปส่งยายถึงปากซอยพอตรงนี้นะเอาส่งใต้ต้นไม้ ลงรถยากหน่อยนะรถผม จะลงยากหน่อยนะผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงยายแป๊บนึง มันจะลงยากนะลงได้ไหม ได้นะแน่นนะแน่นนะยายนะ รถเรารถวินเทจด้วยนะลงลำบาก ไหวไหมยาย ป่วยเหรอไปหาหมอมาเหรอ ไปหาหมอมาหรือไง
ไปธุระตลาดตลาด
อ๋อแล้วปตอนไปไปไงนะยาย
มีคนข้างบ้านเขาไปส่งค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะ น่าสงสารนะเนาะยายยายก็คือรุ่นแม่ผมปะเนี่ยเนาะ
หกสิบสองเหรอ
หกสิบสอง รุ่นแม่แม่ผมหกห้าเออ
หกสิบห้า
เห็น เห็นยายก็นึกถึงแม่สิครับก็ต้องมาส่งนะครับขอบคุณมากยายไปก่อนนะครับบาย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 
ขอบคุณค่ะ
นั่นเหรอหลานนะ
ใช่ไม่รู้จัก
ไปครับท่านผู้ชม เออเห็นยายแล้วก็ สงสารว่ะ นะครับ เพราะว่า หอบด้วยเนาะแล้วก็เดินไม่สะดวกเดินกระเพกกระเพก ไอเราก็เห็นปุ๊บเนี่ยนึกถึงแม่เลยแม่ผมยังอยู่แหละแต่แม่ผมอยู่ต่างจังหวัด เห็นปุ๊บ ทนไม่ไหววะ ต้องไปส่งนะครับ คนแก่สำคัญนะ โอเคนะท่านผู้ชมนะเจอกันใหม่ครับบายครับ เราชาวอุตรดิตถ์ไม่แล้งน้ำใจนะเนาะก็เห็นคนแก่คนเฒ่าก็ช่วยๆกันไปนะโยมนะเพราะว่าถ้าเราไม่ตายเราก็แก่เหมือนกัน แก่ก็คงจะแบบเขาไม่มีใครสนใจนะครับ เพราะนั้นก็ช่วยกันไปนะคนอุตรดิตถ์ด้วยกันนะครับลาไปก่อนนะผู้ชมนะร้อนมากเลยอากาศโคตรร้อนเลยแถวนี้ร้อนบายครับ